จำปานี่ถิ่นฐาน พัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวัง มาโลกแลบไหนอยามาตอง มองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทาน องค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ่ยเจ้าเอ่ย
เนี่ย แต่ตัดได้ง่ายมากเลย ผมแทบจะไม่ออกแรงเลย ลำเท่ากับเอ่อ นิ้วชี้ผมสองอันนะฮะ ช่อง เมเดย์ สตอรี่ นะครับผม พาน้องเมย์มาซื้อของนะครับ เป็นอะไรเมย์
ไม่จริงๆเมย์ไม่ได้อยากมาซื้อของหรอกค่ะเมย์อยากมาดูนั่งรถแล้วก็ดูวิวแต่พี่เหน่งอ่ะจะมาซื้ออาหารให้เด็กๆนะคะให้น้องหมา
อืม ก็เลยมาด้วยนะครับ
ใช่แต่ว่าเมย์จะไม่ลงนะ
นี่ท้องโตแล้ว
กินอิ่มมากไปหน่อย
อืม แต่พี่ลงไปซื้อของ เรียบร้อย ซื้อไป แบบว่า สำรองไว้นะครับ เอฟ ซี ส่วนมากเราไปซื้อที่อุดร
เดี๋ยวจะได้ไปอุดรอยู่
อืม อุดร พวกเพชรดีกรี พวก เอ่อ
สมาร์ทฮาร์ท
อะไรนะสมาร์ทฮาร์ท ที่อุดรน่ะถูก ถูกกว่าเยอะเลยแหละ อันนี้ซื้อไปสำรองก่อน สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง เมเดย์ สตอรี่ นะครับผม วันนี้ผมมารีวิวของที่ได้จาก TikTok ซึ่งไม่ต้องซื้อนะฮะ ของชิ้นนี้ไม่ได้ซื้อ แต่เป็นการเล่น TikTok แล้วเขาส่งของมาให้รีวิวนะครับ เป็นสิ่งสิ่งนี้นะฮะ สงสัยเขาเห็นว่าผมทำคลิปเกี่ยวกับเรื่องการจัดสวนจัดบ้าน แล้วก็ทำพวกเกี่ยวกับตัดกงตัดกิ่งอะไรพวกเนี้ย เขาก็เลยสนใจที่อยากจะให้เราเนี่ยรีวิวของที่ได้จาก TikTok เนี่ยผมได้มา สองสาม ชิ้นแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวนี้ตัดกิ่งเหมือนกัน แต่ว่าเป็นตัดกิ่งในแนวแบบว่าสูงๆนะ เอฟ ซี ก็เมื่อกี้ได้ลอง อ่า แกะกล่องดูแล้ว ว่า เอาไว้ยืดๆมาดูข้างใน โอ้ ดูเป็นงานเป็นการนะ เอฟ ซี นี่ โอ้โห ดูฮะ ดูเป็นงานเป็นการมากเลย อ๋อ เวลาตัดเนี่ย คือเขาก็ ก็ให้ดึงตัวนี้เข้ามา มันก็จะตัดได้ เห็นไหมครับ พอดึงปุ๊บ เขาก็จะตัดกิ่งออก จะตัดได้ แล้วนี่ก็จะยาวๆ เอาไว้สำหรับดึง อ๋อ นี่ใช้ตัวนี้ดึง ในการดึงนะฮะ ตัวนี้ก็ยาวๆ แล้วก็มี ไม้อันนี้ เนี่ยฮะ ไม้นี้ยืดได้ อันนี้ยืดได้ เดี๋ยวผมจะลองประกอบดูนะครับ ใส่เข้าไปเลย เนี่ยเป็นแบบนี้สรุปแล้วว่าได้แบบนี้ เอฟ ซี เนี่ยนะฮะ หลักการทำงานของเขานี่ง่ายมากคือดึงเชือกตรงนี้ความยาวจะประมาณสี่เมตรนะฮะดึงเข้าไปเห็นไหมครับ ตรงนี้จะมีตัว เป็นเหมือนกับคมมีดนะครับเขาจะตัดกิ่งได้เนี่ยฮะ ปึ๊บนี่ ตัดกิ่งนะครับตัดกิ่งได้ เชือกนี้ก็จะยาวประมาณ ประมาณ สามถึงสี่ เมตรครับ เอฟ ซี เดี๋ยวผมจะยื้อให้ดูนะฮะนี่ยาวมาก ยาวมากเลย ประมาณสี่เมตรว่าใครอยากจะ ให้ตัดกิ่งที่มีความสูงกว่านั้นสามารถที่จะต่อผมว่าเอาเอาเหล็กเป็นแป๊บอะเหล็กแป๊บหกเมตรก็ต่อได้เหมือนกันยื้อขึ้นไปสูงๆแล้วก็ตัดนะฮะนี่ เมื่อกี้ผมลองทำดูละ ยาวได้นะ เอฟ ซี นี่ยาวๆเลย สูงมากเดี๋ยวผมจะลองทดสอบดูนะฮะ วิธีการตัดตัดง่ายๆไม่ยาก ผมจะลองรีวิวให้ดูว่าตัดได้ยังไงไม้นี้น่าจะมีความยาวประมาณสี่เมตรนะ เอฟ ซี ยาวประมาณสี่เมตรแล้วก็ยื่นไป นี่ยื่นสมมติว่าถ้าจะตัดตรงนี้ สมมุตินะ เอฟ ซี ก็ดึง น่าจะดึง น่าจะต้องใช้หลายคนอ่ะผมว่า อ่ะโอ้ตัดง่ายมากเลย นี่ตัดง่ายมากเลยเห็นไหมครับ นี่ กิ่งยังเล็กอยู่ เดี๋ยวลองหากิ่งใหญ่ๆกว่านี้หน่อยแล้วก็ประมาณนี้ สัวเอื้อมดูนะครับ เอฟ ซี ลองดูว่าจะขาดไหมนะ โอ้ ขาด ขาดจริงๆด้วย เอฟ ซี โอ้แข็งแรงมากเลยอ่ะ เหนียวมาก ดูฮะ ลำใหญ่นะลำเนี้ย แต่ตัดได้ง่ายมากเลยผมแทบจะไม่ออกแรงเลย ลำเท่ากับเอ่อ นิ้วชี้ผมสองอันนะฮะ
มาลำแต่งใบสีขึ้นตั้ง มาคู่พร้อมดอกพันกันทานเอ่ย เจ้าเอ่ย โอ้ยน้อมีนางรำดอกนางฟ้อนย้อนเขาใส่ออกลีลาคือภาษาผู้ไทยเฮา รัตนาผู้ลำรอง โอ้ยน้อฉลองบุญให้คุณคำถวายลำให้โยยิงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้ซอยอยู่สู้เอาไว้ นั่นบอนสูงทานเอ่ย เจ้าเอ๋ย ขอให้โชคดีร่ำรวยสุขีมั่งมีเงินทอง สิ่งใดนึกให้สมปองอย่ามีมนมองทั้งกายและใจ ให้ญาติธรรม มันสร้างความดีเอาไว้ ผลบุญช่วยหนุนนำให้ในวันสุดท้ายคือแดนสวรรค์ โอ้ยนอ ละทานผู้ฟังเอ้ย โอ้ยนอรัตนาคินีน้อยลูกหลานปู่สิลำลงขอให้หงหงใส โลกและภัยอย่ามาต้องมองไปใส่ให้ตาแจ้งเลี้ยวเห็นแสงพระธรรมทานองค์พระโคดมเจ้า จอมเงาพุทธองค์ทานเอ๋ยเจ้าเอ๋ย โอ้ยน้อไผผู้ทำบุญไว้ ลูกหลานปู่สิรวยแห้งรวยทั้งทรัพย์ดอกภายใน พร้อมทรัพย์สินอยู่ภายนอกคุณธรรมให้มีไว้ ย่ามตายไปให้โลกตาเทวดาก็ได้ยอง ขอทองนั้นสรรเสริญเจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย เจ้าเอ๋ย ให้ยะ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 ละเพราะว่าทอนั้น ย่อมือใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี โอ้ยนอชายเพราะเข้าแล้วสิเหาะเหินเดินล่วงไปสู่ดงป่ากว้างจำปานี่ถิ่นฐานพัดภาคบ้านเมืองจากไกลนี้ไปสู่เมืองชิมพี่สักคนเนานอนยังบายสีตังย่อมาเชิญปูปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกขึ้นหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอยากพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกก็เคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก็สังขารเฮานั่นนอบ่จริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ